ในช่วงนี้ค่ะ สองมือกราบกรานขอวิญญาณของแม่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงลางรักสาวควันทูบลอยวนเหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา ดังก่อนขอให้วิญญาณรอรับวัน เราชื่นระทมตรมเศร้าทุกคืนสุดฝืนหัวใจ อาวรณ์ทำแล้วก่อนนี้ลูกมีแม่ เคียงนอนมองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์เห็นมุงเห็นหมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักแม่ไม่หลับวนเวียนเทียนน้อยพลอยดาบมองเห็นภาพของแม่ยิ้มให้ ฝืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพให้น้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจเหลือภาพไว้แทนกายคนดี สองมือกลับกรานขอ วิญญาณ ลอยล่องจงสู่สถานที่ทองรอลูกแดนฟ้าจ้าแม่ น้ำตาเทียนไหลลูกปวดใน หรือดีจะกราบภาพก่อนนอนทุกที ขอฝัน ถึงแม่ ทุกคืน
ขอเป็นตัวแทน ของพี่ๆสองคณะ ของทีมงาน จะส่งต่อไปกับด้วยส่งขายอีก ให้ผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญ และโดยอย่างเป็นแฟนติดตามเป็นโชว์โชว์ นักเรียนงานเพลงเลย สำหรับ
ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักแม่ไม่หลับวนเวียนเทียนน้อยพลอยดาบมองเห็นภาพของแม่ยิ้มให้ ปืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพให้น้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจ เหลือภาพไว้แทนกายคนดี สอ องมือกราบกรานขอ วิญญาณ ลอยล่องจงสู่สถานทิพย์ทองรอลูกแดนฟ้า จ้าแม่ น้ำตาเทียนได้ลูกปวดใน หรือดี จะกราบภาพก่อนนอนทุกที ขอฝัน ถึงแม่ ทุกคืน ด้วยรักและอาลัยยิ่งนะคะ จากลูกๆหลานๆ พี่น้องญาติพี่น้องเฮาสู้ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุเด้อ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของคุณแม่ชื่นวิยรัตน์นะคะพบพอกับความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าดวงวิญญาณอีแม่เฮาพบพอกับความสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะด้วยกองบุญกองกกุศลในครั้งนี้ค่ะ
สามเจ็ดบัติยายบอก
บอกแล้วติ เอามาสิซื้อท่านบ่ละบัดนี้
โอ้ขอบคุณคุณพ่อคุณพ่อคุณป้าโอ้คุณพ่อต้องพูดขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
อาบางเพลงไหนชอบเพลงไหนครับขอกับน้องสลาขอบคุณพ่อพ่อมาด้วยครับในช่วงที่เมตตานะครับ
ตะวันจะรุ่งจวนจะพรุ่งมีเช้าคอยแล้วคอยเล่าแม้แต่เงาก็ไม่เห็น มา พี่จะจำเธอแต่คำพร่ำสัญญาทุ่มตรงพี่จะมา
แต่ไม่แต่ คุณนายไม่นั่งไปซื้อญี่ปุ่น
ชื่นอุรากับเมียที่ คอยเธอหลับพลอยนอนคอยจนฟ้าสางกายกระจันจันกระจ่างลูกเมียตาเงา งอยภาวะตื่นใจคมคืนจิตเลื่อนลอยไปหลงหญิงใดให้เมียคอยจนจันจะคล้อยลับลา ลืมน้ำพริกที่พี่เคยทานไปหลงรสหวานน้ำตาลต้นไหนกันละนา ถึงลืมลูกเมียคอยจนเพลียก็ไม่เห็นมาพี่จ๊ะ พี่จ๋าไปชื่นอุรากับหญิง ใด ทิ้งน้องคอยเปลี่ยวใจเหี่ยวหมดเรี่ยวแรงแสงสุรี นสีแดงน้ำแกงก็ชืดจืดหายถ้ายังเลือดเย็นถือว่าน้องเป็นเช่นอะไรโธ่เอ๋ยใจชายทำน้องได้ ลงคอ
พี่น้องโจโจไว้โจนิทานไว้สากรวันนี้ยอดอ่านรวยมาหาทั้งเจ้าภาพศรัทธาได้แต่งทานวันนี้ เป็นเรื่องจริงกุศลจริงเป็นเรื่องจริงไม่ว่า ฝ่ายสังทองของแม่ยา รจนาเด้อพี่น้องศรัทธาจองคนสองแนว จะนั่ง
ลื มน้ำพริกที่พี่เคยทาน ไปลงรสหวานน้ำตาลต้นไหนกันละนา
เอาไปสมน้ำหน้าได้แบบนี้ไปเนาะ
ถึงลืมลูกเพียคอยจนเพลียก็ไม่เห็นมาพี่จ้า
ได้ตัวได้
พี่จ๋า
มาสอนน้ำตาลไปแน่ได้
ไปเชิญอุรากับหญิงใด เอา นอนคอย ใจเหี่ยวหมดเรียวแรงเสียสุรีขึ้นสีแดงน้ำแกงก็จืดจืดหายถ้ายังเลือดเย็นถือว่าน้องเป็นเช่นอะไรโธ่เอ๋ยใจชายทำน้องได้
ทำตาไป
ลงคอ
พี่น้องโจโจไวโจนิทานไวสากรวันได้ยอดอานวยมาหาทั้งเจ้าภาพศรัทธาได้แต่งทานวันนี้ รจนาจ๋า
ลีลาวดี
ลีลาวดี
เอามาหลายใจแถวบัดนี้
อันหนึ่งผลงานเพลงครับเจ้าภาพขอมาสั่นต่อถึงเรื่องของเรื่องมา
เอา หักลาลีลาวดี
เอออ่ะขึ้นเลยปอดปอด
บอกเรา
เรวตาฮักละลีลาวดีครับหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับ
เดี๋ยว
แม่สิลองเพลงกูจังบาทกับผู้สาวงามๆแหม เฮ้ยสะอ่อนสาวอ่อน บึงกาฬได้ว่า
สาวนิตยาดิ
ถ้าบึงกาฬ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดบึงกาฬ